เที่ยวพัทยา 2 วัน 1 คืนเฮามุ่งหน้าออกจากบ้านเพื่อเดินทางมาที่พัทยาฮอดพัทยาเราก็แวะกันที่ศรีราชาบอกว่าพาหลานชมสัตว์นานาชนิดเที่ยวพัทยารอบนี้ร้อนไหมได้คำเดียวว่าไม่ค่ะ
ซุ่ม ก่อน น้อง มานิด บอก
ไม่ร้อนโอกาสเว้าใหม่อีกรอบหนึ่งฮ้อนฮือบ่ฮ้อนบอกไปว่าหันนี่เดว่าไม่ค่ะไม่
ให้ กะยัง ใช้เวลา
ใช้เวลาเดินทางมาถึงพัทยาเกือบครึ่งค่อนวันที่นี่เกือบบ่าย
มาถึง
3 โมงแต่ก็ยังออกแดดบ่ได้ฮ้อนแฮงเข้าหอพักเพื่อเช็คอินแล้วพักผ่อนตามอัธยาศัยให้แดดแอมแซมยามมื้อแลง
เราจึงต้อง เราก็รอ
4-5 โมงถึงได้ออกมานั่งรถไฟชมวิวที่พัทยาแบบนี้ตรงนี้อยู่ที่ไหนพัทยาที่นี่คือพัทยาปาร์คอีหยังอีกบัดทีนี้ปาร์คอีหยังอีกไม่รู้ว่าปาร์คอะไรรู้แต่ว่าพัทยาปาร์คมีสวนสนุกและก็สวนน้ำใหญ่มากชมวิวตึกสูง
พัทยา ปาร์ค ที่นี่มี ตึก
60-70 ชั้นแรงแดดอ่อนๆบรรยากาศของพัทยาปาร์คก็จะประมาณนี้ 6 โมงแลงตะเวนยังอยู่เขิงหัวอยู่เลยอากาศร้อนอบอ้าวเหงื่อไหลซิกๆตามหว่างขาและขี้ตะแล
ยาม เป็นเวลา บรรยากาศ แต่ก็ไม่ได้
ทำให้เราท้อแท้หรือย่อท้อเรายังคงนั่งรถไฟชมวิวต่อไปข้างบนบอกได้เลยว่าไม่ได้ร้อนมากเท่าไหร่เพราะลมเย็นวีวีสงสัยทำไมเราได้เดินทางมาที่นี่นั่นก็คือเราดูจากรีวิวหลายคนบอกว่าที่นี่คือปูซานเมืองไทยปูซานนี่อย่างดอกหญิงฮ้อนฮ้อนบอกเลยว่าฮ้อนคักตัดภาพมาที่ลูกชายยืนจอบพะวอพะวอคงคิดในใจเมื่อไหร่กูจะได้ลงจากรถไฟอยากเล่นน้ำหน่อยนะลูกแม่กับน้ากำลังชมวิวปูซาน
ท้อ หลายคนอาจ สิมา ทนนิดหน่อย
นั่งรถไฟชมวิวเล่นน้ำทะเลจนว่าตะวันตกดินมืดอึคือเราก็พากันหิวและเราก็จะฝากท้องกันที่ปลายดอแรกของตึกที่เรามองเห็นอยู่นั้นอันดับแรกเราสิพากันไปซื้อตั๋วสักตอนนี้เป็นเวลา
ข้าว ก่อน
4 ทุ่มตอนนี้ฉันหิวข้าวมากจนว่าสั่นงอกสิมากินตั้งแต่
งอก
6 โมงแลงคนก็หลายแถมยังติดอยู่บนรถไฟลงมาบ่ทันจุดซื้อตั๋วอยู่หม่องนั่นเรามุ่งหน้าไปเลยบ่รอช้าเพราะว่าหิวแฮงแล้วค่าตั๋วต่อหัวคนละ450
ได้ ค่า
บาทเด็กน้อยแล้วแต่ความซื้อไวๆซื้อไวๆอย่ามากวกไวๆอยู่นี่ฉันหิวข้าวแล้วหญิงแล้วเราก็ได้ถึงเวลาเดินทางขึ้นมาถึงตึกชั้น
สูง แล้ว
53 แล้วทุกคนหลังจากที่เล่นน้ำแล้วก็จะมาโฮมกันกองเอเล่อยู่นี่เพราะว่าหิวข้าวกันชั้น
3 หอคอย
53 สามารถหมุนได้ซึ่งเรากำลังนั่งกินข้าวอยู่ตอนนี้ตึกก็กำลังหมุนอยู่ที่เลือกกินวันนี้ขอเลือกกินแบบกระแดะกระแดะนิดนึงขอกินสลัดทูน่าปะนั้นก็ยังอ้วนปานหมูอยู่อาหารเยอะแยะมากมายแถมยังมีร้านก๋วยเตี๋ยวตั้งเทเลอร์อยู่ด้วยซาซัดก๋วยเตี๋ยวไป2 ของกินเยอะแยะมากมายแต่ก็เป็นของกินพื้นๆธรรมดาตามร้านอาหารอาหารก็จะมีหลายอย่างต่างประเทศก็จะมีด้วยพวกสลัดเพราะว่าที่นี่ฝรั่งก็เยอะเหมือนมีฮอดประเทศเกาหลีได้กิมจิก็มีข่อยกะกันเลี่ยนได้ด้วยกิมจินี่ล่ะคิดถึงสาหร่ายตักไปถ้วยบักใหญ่ซดเอาซดปลาดิบก็เหลือติดจานแอดแลดเพราะว่าเราขึ้นมาดึกแต่ก็ยังมีให้กินอยู่ไปแอบสงสารน้องแมวควักมือไวๆเอายังละลูกเอ้ยเพิ่นเอาไปเมิดแล้วยังตั้งแต่ปูอาแครอทน้อยลอยล่องก็ยังมีให้กินอยู่หลายคงตั้งคำถามว่า450
ข้าวที่ วันนี้มี ข่อยก็บ่รอด ถ้วย ทั่วไป มีกัน กระแดก เอา มอง เรือแค
บาทคุ้มไหมส่วนตัวบอกว่าไม่คุ้มเท่าไหร่ส่วนมากก็ยังคงเป็นอาหารพื้นๆแบบร้านอาหารทั่วไปอยู่ค่ะแต่เมื่อเรามาถึงแล้วเราจะไม่ลองก็ไม่ได้นี่คือหม้อน้ำต้มมีหยังระบาดนี่ต้มมีหยังระบาดนี่คือยังตั้งแต่ผัก
เพราะอาหาร ค่ะ ซุป
ต้มยำกุ้งเหลือแต่กุ้งเอเล่คนตักน้ำไปซดเบิดแล้ว
โซนนี้เป็นโซน
กับข้าวก็จะมีพวกยำอยู่ได้ย้อนยำเด้อแก้วินข้าวผัดมีให้เติมตลอด
ข้าวผง
ถึงจะขึ้นมาดึก แต่พวกกุ้งเผาทะเลเผาก็ยังมีให้กินอยู่เพราะเขาเติมเรื่อยๆมีสั่วก็มีได้ผัดมีสั่วผัดบะม่วงหิมพานต์ก็มีประสบการณ์ครั้งแรกกินข้าวบนหอคอยชั้น
ผัด เปิดประสบ
53 และตึกยังสามารถหมุนได้เป็นยังไงจังใดข่อยอยากบอกหมู่เจ้าว่าข่อยวินคักข่อยนั่งเทิงกินข้าวไปเทิงวินหัวมองมองเพราะว่าตึกมันหมุนหมุนจุลุนจุลุนมาฮอดเมนูสุดท้ายนั่นก็คือเมนูไอศครีมบ่ได้พาลูกชายมาตักไอศครีมกินหมากโมไป
มันสิเป็น ตึก ก็สิพลาด อินทอก
3 ชิ้น หมากเมลอน 2 ชิ้น แล้วก็ไอศครีม1 ส่ำนั่นล่ะลูกเอ้ยบ่ได้เสียเงินดอกขึ้นมาของเพิ่นฟรีกินส่ำนั้นก็พอละโตมาไทยรอบนี้คุ้มค่าเที่ยวจนว่าเมื่อยแอ้แล่เทิงป่วยเทิงเมื่อยอันยอง
ถ้วย กลับ